เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะผู้นำสูงสุดของอิหร่านอายาตอลลาโคมาเนอีออกมา
جمهور آمریکا
ปรากฏตัวเป็นครั้งแรก ก่อนหน้านี้มีข่าวลือต้นตอมาจากทางอิสราเอลโดยรัฐบาลอิสราเอลนะออกมาแล้วก็พวกมอสซาด community ที่พี่นาก็ตามอยู่เนี่ยออกมาว่าเฮ้ยเราไม่เห็นคอมาเนอีหลายวันแล้วนะตั้งแต่โดนสหรัฐถล่มโรงงานนิวเคลียร์ยี่สิบสองเนี่ยไม่ปรากฏตัวเลย เป็นไรหรือเปล่านะ เมื่อคืนปรากฏตัวแล้วแล้วก็ออกมาประกาศนะว่า ยู เอส gain nothing from strike ยู เอส ไม่ได้อะไรเลยจากการโจมตีอิหร่านแปล เป็นภาษาไทยๆก็คือว่าปฏิบัติการ Midnight Hammer ของสหรัฐเหลวเป๋ว เราไม่ได้กระเทือนเลยนะไม่ได้สะเทือนเลยถือเป็นการปราศัยครั้งแรกของผู้นำสูงสุดของอิหร่านโดย การกล่าวปราศัยก็ผ่านสถานีโทรทัศน์ของอิหร่านคามาเนอีอ้างว่าอิหร่านคือผู้ได้รับชัยชนะในสงครามที่ดำเนินอยู่สิบสองวันและ จุดพีคของความขัดแย้งในครั้งนี้ก็คือการที่อิหร่าน ส่งขีปนาวุธไปโจมตีฐานทัพสหรัฐในโดฮาเมืองหลวงของกาตาร์เมื่อวันที่ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาก็คือหลังจากที่โดนโจมตีโรงงานฟอร์โด แล้วก็ระบุระหว่างการแถลงข่าวบอกว่านี่คือ การที่สาธารณรัฐอิสลามอิหร่านตบหน้าสหรัฐซึ่งในคำปราศัยของคามาเนอีก็ระบุด้วยนะคะว่าอิหร่านจะไม่ยอมแพ้ แม้ว่าโดนัลด์ทรัมป์จะเรียกร้องให้อิหร่าน surrender หรือยอมแพ้ก็ตามและระบุด้วยนะคะบอกว่า ในอนาคตถ้าเกิดการโจมตีลักษณะนี้จากสหรัฐหรืออิสราเอลอีก อิหร่านก็จะทำการตอบโต้อย่างสาสมการที่สหรัฐกระโดดเข้ามาร่วมสงครามโดยตรงเนี่ย เพราะรู้สึกว่าถ้าไม่เข้าร่วมเนี่ยรัฐบาลเนทันยาฮูจะถูกทำลายล้างอย่างสิ้นซากเนทันยาฮูจะ ถูกไล่ออก เพราะฉะนั้นสหรัฐก็เคยต้องเข้าร่วมสงครามเพื่อปกป้องรัฐบาล อิสราเอล แล้วก็ บอกด้วยนะฮะบอกว่าทรัมป์นี่ แสดงท่าทีเกินหน้าเกินตาผิดปกติก็คือเล่นใหญ่ไป